หลายคนสงสัยครับว่ากล้องบางตัวเนี่ยมีกันสั่นในกล้อง บางตัวบางชุดมีกันสั่นอยู่ในเลนส์แล้วในกล้องกับในเลนส์ตัวกันสั่นเนี่ยมันทำงานต่างกันยังไง ส่งผลต่างกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็มือใหม่ถ้าจะต้องซื้อควรจะต้องมีกันสั่นไหม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามานั่งคุยกันครับ ระบบกันสั่นในกล้องนะครับหรือ IBIS นะครับเป็น In Body Image Stabilization ก็คือจะเป็นตัวกันสั่นที่เป็น Mechanical อยู่ในตัว body ของกล้อง นะครับ ส่วนมากจะเจอกันว่าเป็น 5 แกนเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นการกันสั่นทุกระนาบ ของการถ่ายภาพนะครับ จะเป็นลักษณะของตัว กันสั่นที่ติดอยู่กับเซ็นเซอร์หรืออะไรเงี้ยครับ คอยชดเชย เวลาเราถือแล้วกล้องมันไม่นิ่ง ตัวเนี้ยมันจะคอยชดเชยแกนต่างๆของกล้อง นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแกนอย่างนี้ แกนอย่างนี้ แต่แกนเนี้ย ไม่มี ส่วนกันสั่นในเลนส์หรือ OSS หรือ IS หรือ OS นะครับ OSS เนี่ยน่าจะเป็นของ Sony IS เนี่ยเป็นของ Canon แล้วก็ OS เป็นของ Sigma ถ้าเจอคำเหล่านี้นะครับ มันจะหมายความว่าเป็นตัวกันสั่นที่อยู่ในเลนส์ ซึ่งกันสั่นในเลนส์เนี่ยเขาจะทำมาชดเชยตามระยะของเลนส์นั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเลนส์ทางยาวเยอะๆ แล้วมีกันสั่นอยู่ในเลนส์จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือข้อหนึ่งในเรื่องความแตกต่างหรือว่าแนะนำคำว่าตัวกันสั่นคืออะไร ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับว่าพื้นฐานของการถ่ายภาพเนาะ
เวลาที่เราจะตั้งค่า Speed Shutter ครับ เราจะอ้างอิง จากระยะของเลนส์อย่างเช่นเราใช้เลนส์ 50 มิล เราก็จะตั้ง Speed Shutter ขั้นต่ำไว้ที่ 1 ส่วน 50 วินาที เพื่อลดโอกาสในการสั่นไหวของภาพลง
ทีนี้ถ้าเราอยากจะถ่าย speed shutter ต่ำๆล่ะ ลาก speed shutter ล่ะ ทำยังไงบ้าง ถ้าไม่มีกันสั่น ก็วางบนขาตั้ง ถือให้นิ่ง แนบลำตัว พิงเสาหรืออะไรลักษณะนั้นไป แต่ถ้ามีกันสั่น อย่างที่เราเคยได้ยินครับ กันสั่นชดเชย 5.5 stop ชดเชย 4 stop 8 stop ซึ่งข้อมูลตรงนี้ มันไม่สามารถอ้างอิงได้ 100% นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีหมายเหตุเล็กๆ ของแต่ละเจ้าอยู่ ว่ามันทำงาน 5.5 stop เนี่ยในสถานการณ์แบบไหน แต่เอาเป็นว่ารู้คร่าวๆแล้วกันว่ามันมีอยู่ เนาะ ทีนี้เราลองกลับมานะครับ ปกติเราใช้เลนส์ 50 มิล ถ้าจะเอาภาพให้คมให้ชัด เราก็ใช้ speed shutter 1 ส่วน 100 วินาที เนาะแต่ถ้าเรามี กันสั่นใน body นะครับเราอาจจะถือได้ต่ำกว่า1/50ก็คือเลนส์50 มิลถ้าถือ1/50อันนี้คือเท่าระยะเลนส์ซึ่งโอเคโดยปกติยังพอถือกันได้ สมมุติถือ1/25วิอาจจะยังพอเป็นได้ทีนี้ลงมาเป็น1สมมุติ1/8ทีนี้เริ่มตึงมือละ1/8วินาทีเริ่มตึงมือแล้วถ้ามีกันสั่นมันจะช่วยได้ในจังหวะหลายๆจังหวะแต่ถ้าไม่มีกันสั่นเราต้องนิ่งมากๆครับ นี่คือความแตกต่างของตัวกันสั่นเนาะที่มันจะช่วยเราในสถานการณ์แบบไหน แต่สมมุติถ้าเราถ่ายอย่างผมถ่ายนก ผมใช้ speed 2,000 3,000 2หรือ 5,000 ถามว่ากันสั่นมันมีประโยชน์ไหม มันก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างแต่เราต้องตั้งค่ากันสั่นให้ถูกระบบ เท่านั้นเอง นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมี4แกนนะหลักๆมี4แกนแนวตั้งแนวนอนลักษณะนี้เนาะ กันสั่นมันจะกันสั่นแกนไหน สมมุติจังหวะที่เราแพนกล้อง เราก็จะล็อกกันสั่นไว้ที่แกนนี้ เนาะแต่ถ้าเวลาถ่ายนก นะมันมีทิศทางที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะปรับกันสั่นเป็นแบบทุกแกน นะครับให้มันชดเชยปรับกันไปก็คนละรูปแบบอันนี้ก็ต้องลองไปดูกันนะครับ ยกตัวอย่างกล้องและเลนส์ที่มีกันสั่นอย่างเช่นตัวนี้ Sony A9 Mark III นะครับประกบกับ 300 f2.8 GM ทั้งกล้องมีกันสั่นและเลนส์ก็มีกันสั่น เนาะเอามาประกบกัน มันก็จะช่วยกันชดเชย ภาพนะครับให้คมชัดมากยิ่งขึ้น โดยในตัวกล้องเนี่ยจะชดเชยด้วยตัวเซ็นเซอร์เนาะมันเป็น mechanic ของตัวกันสั่นที่อยู่คู่กับตัวเซ็นเซอร์ แต่ว่าตัวกันสั่นบน body กล้องก็อาจจะทำงานในระยะเลนส์ทางยาวสูงๆ สู้ตัวกันสั่นในเลนส์ไม่ได้ เพราะอันนั้นเขาทำมาเฉพาะมากกว่า สำหรับระยะเลนส์นั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีทั้งในกล้องและในเลนส์มันก็จะช่วยกันทำงานทำให้คุณภาพที่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของตัวกันสั่น ทีนี้ลองมาดูครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้ดูเนาะ ว่าถ้าเราใช้ทางยาวเลนส์ระยะเดียวกัน เปิดกันสั่นและปิดกันสั่นภาพที่ได้จะเป็นยังไงบ้างนะในเรื่องของการถือซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละคนจะมีความสามารถในการถือถ่ายไม่เท่ากัน เนาะบางคนถือได้นิ่งมากๆต่ำใช้ speed shutter ต่ำมากๆอันนั้นก็เป็นฝีมือเป็นการฝึกฝนหรือเป็นพรสวรรค์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาถ่ายได้นิ่งกว่าคนปกติ แต่ในบางคนที่เมื่อจะมีอาการสั่นหรือตัวไม่นิ่งหรืออะไรก็ตามแต่การถือให้นิ่งอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างเช่นขาตั้งหรือเอากล้องแนบตัวแล้วพิงเสา หาหลักยึดให้นิ่งที่สุดเพราะบางครั้งเราถือแนบตัวจริงแต่ตัวเราโยก นิ่งๆหน่อยเราก็แยกไม่ออกละนะเพราะฉะนั้นเราพิงเสาไว้เอาตัวแนบศอกแนบถือกล้องให้นิ่ง นะครับหรือหาที่วางอันนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของการให้ภาพนิ่งที่สุดนะครับเป็นการกันสั่นด้วย ตัวเรานะครับสมมติในกรณีที่กล้องและเลนส์ไม่มีกันสั่นเนาะทีนี้มาถึงข้อดีข้อเสียของกันสั่นแต่ละรูปแบบนะครับทั้งในของตัวในกล้องเองแล้วก็ในตัวเลนส์ อย่างที่บอกครับถ้าเป็นกันสั่นที่อยู่ในกล้องเนาะอย่างกล้องโซนี่ถ้าเพื่อนๆมีเลนส์มือหมุนหรือเลนส์รุ่นเก่า ที่มันไม่มีกันสั่นมาใส่เมาส์แปลงเพื่อใส่ในตัวกล้อง ถือว่ากล้องและเลนส์ชุดนั้นยังมีกันสั่นอยู่ ชดเชยช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่ง เนาะอันนี้คือข้อดีของกันสั่นหรือ IBS ในตัวกล้องนั่นเองแล้วก็การซื้อเลนส์นะครับเราอาจจะไม่ต้องซื้อเลนส์ที่มีกันสั่นเลนส์ราคาสูงก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ ไปถึงขนาดนั้นเนาะเรามีงบจำกัดนะครับ ใน body เราเนี่ยมีกันสั่นอยู่แล้วเราก็เอาเลนส์ที่ไม่มีกันสั่นซื้อเลนส์ไม่มีกันสั่นมาใส่ก็ได้ ก็ทำให้กล้องเรามีกันสั่นไปด้วยนะครับแต่ข้อที่ต้องพิจารณาก็คือว่าถ้าเราใช้กับเลนส์ทางยาวสูงๆ กันสั่นในกล้องก็จะสู้กันสั่นที่ทำมาเฉพาะทางในตัวเลนส์ไม่ได้ นะอันนี้ต้องระวังไว้หรือถ้าให้ดี มีกล้องมีเลนส์ชุดไหนลองไปถ่ายดูก่อนครับว่าเราถือได้ speed ต่ำสุดเนี่ย ประมาณขนาดไหน ในขณะที่ภาพยังคมชัดอยู่แต่ถ้าเราถ่ายในสภาพแสงจัดๆเร่ง speed shutter เยอะๆผมว่ากันสั่นบางครั้งมันก็ลดความสำคัญลง ไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญนะครับแต่มันก็ลดความสำคัญลงเท่านั้นเอง นะก็ลองดูว่ารูปแบบการใช้งานเราเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ต่อมากันสั่นในเลนส์มีข้อดีก็คือว่ามันทำมาเฉพาะช่วงทางยาวของเลนส์นั้นๆเพราะฉะนั้นมันจะ match กันมากแล้วก็ช่วยกันมากๆกับระยะเลนส์ตัวนั้นอย่างเช่น300 400หรือว่า600มิลลิเมตรเนาะเป็นเลนส์ทางยาวเยอะๆแล้วก็ตัวกันสั่น ในเลนส์นะครับทำมาเนี่ยสำหรับเลนส์พวก super tele เนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูได้ว่า เลนส์ของกล้องหลายๆค่าย ที่เป็นตัว normal เป็น fix เป็น normal ที่อยู่ในระยะแบบ25 30 50 85อะไรขนาดนี้ จะไม่ได้ใส่ กันสั่นมาให้ 1 คือเพื่อลดน้ำหนัก 2 เพื่อลดราคา นะครับและ 3 อาจจะมองว่าไม่จำเป็นเพราะเลนส์ prime กลุ่มนี้รูรับแสงกว้างเพราะฉะนั้น speed shutter เราไม่ได้ใช้น้อยๆกันอยู่ละ เราใช้กันเยอะๆเพื่อเป็นการชดเชยระบบกันสั่นเท่านั้นเองเนาะมันก็มีข้อดีหลายๆข้อครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยทำมาหน่อยสิอยากได้โดยเฉพาะปัจจุบันนะครับในเลนส์ระยะกว้างๆที่หลายคนเอาไปถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอมีกันสั่นมันดีกว่าอยู่แล้วครับอย่างเช่น20มิล24มิลถ้ามีมันก็ดีถูกไหมเนาะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับลองไปดูกันว่าเราควรจะต้องซื้อกล้องและซื้อเลนส์ที่มีกันสั่นหรือไม่ สำหรับมือใหม่ที่งบจำกัดผมอยากให้เน้น ที่ตัวกล้องที่มีกันสั่นไว้ก่อน มันช่วยได้ในหลายสถานการณ์นะครับ ส่วนตัวเลนส์เนี่ยเอาไว้ทีหลังเราซื้อเลนส์ราคาประหยัดที่ยังไม่ต้องมีกันสั่นก่อนก็ได้ เนาะแล้วเราก็เน้นใช้ตัว speed shutter ในการคุมหรือว่าถือให้นิ่งๆหรือใช้ขาตั้งแทน ก็ช่วยได้เหมือนกันเพื่อเป็นการประหยัดงบ แต่ถ้าเน้น vlog ถ่ายวิดีโอเดินถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า ถ้างบถึงไปซื้อเลนส์ที่มีกันสั่นด้วยมันก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน สรุปครับกันสั่นทั้งในกล้องและในเลนส์ก็มีประโยชน์มีข้อดีข้อพิจารณาที่แตกต่างกัน แต่ดีที่สุดถ้างบถึงซื้อให้มีกันสั่นทั้งในกล้องและในเลนส์ เหมือนที่ผมเคยบอกครับบอกว่าถ้าเรามีแล้วไม่ได้ใช้เนาะดีกว่าอยากใช้แล้วไม่มีเป็นแบบนี้ลองดูครับ ถ้างบถึงไปได้ก็ซื้อกันสั่นทั้งในกล้องแล้วก็ในเลนส์น่าจะดีกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือให้ไอเดียเพื่อนๆหลายๆคนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย